นะคะ เดี๋ยวครูถามก่อน มุม A B C จุดปลายคือจุดไหน จุดปลายคือจุดไหน ชยากร อ่ะ มุม A B C จุดปลายคือจุดไหน
บี
จุด B ใช่ จุด B นะคะ เห็นไหม เวลาวางไม้โปรเทคเตอร์ ดังนั้นเราจะต้องวางจุดกึ่งกลางไว้ที่จุด B นะคะ อ่ะ นี่คือมุมป้านนะคะ ส่วนมุมแหลม มุมกขอคอนะคะ ก็คือเป็นมุมที่เกิดจากอะไรคะ รังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน ภูริชยาจุดปลายของมุมกขอคอคือมุมคือจุดอะไรจุดไหนคะ ภูริชยา จุดไหนเอ่ย มุมมุมกขอคอค่ะ มุมมุมแหลมนะคะ ดูที่มุมแหลมนะ จุดปลายคือจุดไหน อ้าวเห็นไหม จุดปลายของรังสีอะค่ะ ที่มันเขามีจุดเดียวกันนะคะ ก็คืออะไรคะ
กอคอค่ะ
มุมไหนนี่ไง ใช่ไหม คือจุด หอนั่นเองนะคะ ใช่ไหม เพราะว่าเขาเป็นจุดปลายที่จุดเดียวกันไงนะคะ เพราะว่านี้เกิดจากรังสีขอกอกับรังสีขอคอถูกไหมนะคะ รังสีขอกอกับรังสีขอคอ ดังนั้นจุดปลาย จุด ตรงเนี้ย จุดยอดมุมก็คือจุดอะไรคะ จุดขอนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็วางจุดกึ่งกลางของไม้โปรเทคเตอร์ไว้ตรงนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ทำความรู้จักจุดปลายไปก่อนนะคะ หรือว่าหรือว่าจุดยอดมุมนะคะ ดังนั้นเมื่อเมื่อเรา สิ่งแรก อันดับแรกเลย เมื่อนักเรียนแยกแยะได้แล้วใช่ไหมว่า อันนี้พอเรามองภาพปุ๊บ เรายังไม่รู้หรอกว่ามันมีขนาดกี่องศา แต่เราจะต้องรู้ว่ามุมนี้เป็นมุมแหลมหรือมุมป้าน หรือมุมฉาก นะคะ ถ้ามันตั้ง เก้าสิบ องศาแน่นอน เรา เราตั้งไม้ฉากมันก็จะได้ เก้าสิบ องศา นะคะ ยกตัวอย่างคุณครูจะยกมุมข้างบนลงมาข้างล่างเลยนะคะ เป็นมุมป้านก่อน ครูจะยกมุมข้างบนมาเป็นข้างมุมข้างล่างนะคะ สมมุติว่าครูเอาไม้โปรเทคเตอร์ของคุณครูมาวางทับ มุมเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค
ครูคะวันนี้มีถ่ายทอดสดไหมคะ
ตอน วันนี้มีค่ะ มีถ่ายทอดสดค่ะลูก เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นะคะลูก อ่ะ นักเรียนเห็นไหม ตอนนี้คุณครูเอามุม A B C ครูกำลังวัด เอ บี ซี แล้ว นักเรียนดูก่อนนะคะ ดูของดูในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะวัดของตัวเองได้ เห็นไหมครูเอาไม้โปรเทคเตอร์ของครูมาวางทาบมุม เอ บี ซี เรียบร้อย ก็คือจุดกึ่งกลางอยู่ที่จุดปลายหรือจุดยอดมุมคือจุด B ถูกไหมเมื่อกี้ที่นักเรียนตอบนะคะที่ชยากรบอกว่าอยู่ที่จุด B ใช่ไหมกึ่งกลาง หลังจากนั้น ถามก่อนว่ามุมมุม เอ บี ซี เป็นมุมแหลมหรือมุมป้านคะปวรุษปวรุษได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เป็นมุมแหลมหรือมุมป้านคะมุม เอ บี ซี ที่เรากำลังวัดกันอยู่ตอนนี้
มุมป้านครับ มุมป้านครับ
มุมป้าน มุมป้านนะคะ อ่า มุมป้านเป็นยังไงอ่ะ มุมป้านต้องมีขนาดเป็นยังไง ความหมายของมุมป้าน พี่รัชกร พี่รัชกร พี่รัชกรอยู่ห้องไหมคะ พี่รัชกร อ่า บางคนมาแต่ไอดีนะ คนไม่อยู่ ฟังอยู่หรือเปล่า อ่า ไม่อยู่นะ กวิสรา กวิสราคะ กวิสรา กวิสราอยู่ไหม อ่า ไม่อยู่แล้วสองคนแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ ใครอีก กันทิชา กันทิชาคะ กันทิชา กันทิชาอยู่ไหม ไม่อยู่สามคนแล้วนะ อ่ะ ภูดิต
ครูเปิดก่อนสิบนาทีได้ไหม
ภูดิต ภูดิตค่ะภูดิต
ครับครับ
อ่า อยู่นะ กว่าจะ กว่าจะเจอคนที่อยู่นะคะ ภูดิตเปิดกล้องไม่ได้เหรอคะ เปิดกล้องไม่ได้ใช่ไหม
เปิดได้ครับ
อ่ะ เปิดหน่อย เปิดหน่อยเร็ว ตอนนี้เลย อ่า ภูดิต เออ ก็เปิดได้นี่ เห็นไหม อ่ะ ภูดิต มุม เอ บี ซี เป็นมุม มุมป้าน เพื่อนบอกแล้วเมื่อกี้เป็นมุมป้าน แล้วมุมป้านเนี่ย ความหมายของมุมป้านคือยังไง ต้องเป็นยังไงคะ ต้องมีขนาดเท่าไหร่
ต่ำกว่าแปดสิบครับ
อ่า แต่น้อย แต่ แต่มากกว่าเท่าไหร่ ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม แต่มี แต่น้อยกว่า แต่มากกว่า
มากมากกว่าเก้าสิบครับ
อ่า มากกว่าเก้าสิบ แต่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า ถูกต้องค่ะ ขอบคุณมากสำหรับคำตอบนะคะ ดังนั้นเวลาเราอ่าน นักเรียนเห็นไหมว่าสูตรขีด ขีดตรงเนี้ย ศูนย์องศาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เห็นไหมมันมีอยู่สองฝั่ง มันมีอยู่สองฝั่งใช่ไหม มันมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เวลาเราอ่านเราเห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่ามัน มันเป็นมุมป้าน แล้วมุมป้านเขาบอกแล้วว่าต้องมีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น เวลาเราอ่านนักเรียนจะเห็นไหมค่าที่แขนหนึ่งข้างแขนที่แนวนอนนี่เราไม่ไม่ต้องอ่านนะคะ เราแค่วางให้แขนมันซ้อนมันทับกันแล้วจุดกึ่งกลางอยู่ที่จุด B เสร็จแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องอ่านแต่เราดูค่ะ ไปดูแขนตรงนี้ แขนด้านนี้เลย อยู่ดูแขนด้านนี้นะนักเรียนเห็นไหมครูเขียนเห็นอยู่นะคะ นะคะ ดูแขนด้านนี้ค่ะ แขนฝั่ง บี เอ เนี่ยค่ะ เนี่ยแขนฝั่งนี้ที่ครูนะแขนนี้นะคะ เห็นไหมว่าเวลาเราอ่าน มันจะอ่านได้สองค่า นักเรียนอ่านอ่านได้ค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวถามอ่านได้สองค่าอ่ะโอชิครูเห็นแล้ว โอชิ เปิดกล้องแล้วตอบ
ครับครับอะไรครับครู
อ่าอ่านั่นไงนางหลับ โอชิครูถามว่าอ่านค่านี้หน่อยเร็ว อ่านค่าของไม้โปรเทคเตอร์ว่าได้เท่าไหร่ มันมีสองค่า
เมื่อกี้นั่งหลับอยู่ครับครู
ฮะ
เมื่อกี้นั่งหลับอยู่ครับ
อ่านอนหลับอยู่นะคะ
เมื่อคืนผมนอนดึกครับ
อืม เป็นไง แล้วตอนนี้ตื่นหรือยัง ครูถามว่าเธออ่านดูว่ามันได้เท่าไหร่คะ เห็นไหม เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ทับอยู่คืออ่านได้เท่าไหร่ มีอะไรคะ มีตัวเลขอะไรบ้าง มีสองตัวเลขเห็นไหม ตัวเลขด้านบนและตัวเลขด้านล่าง
ร้อยยี่สิบ
มีอะไรบ้าง
จุดร้อย
ร้อยยี่สิบกับอะไร
หกสิบค่ะ
กับหกสิบ อ่า แล้วเมื่อกี้เพื่อนบอกแล้ว เมื่อกี้เพื่อนบอกว่ามุมป้านจะต้องมีขนาดเป็นไงคะ มากกว่า เก้าสิบ องศา ถูกไหม ดังนั้นถ้ามุมนี้เป็นมุมป้านเราต้องอ่านเลขไหน หกสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบค่ะ
อ่า ร้อยยี่สิบ องศา ดังนั้นเรารู้เลยว่ามุมนี้มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา นั่นเอง ยากไหมคะทีนี้สำหรับการอ่านหมายการอ่านค่ามุมไม่ยากแล้วใช่ไหมคะ เนาะ อันดับแรกเลยเราต้องแยกให้ออกว่าเป็นมุมป้านหรือมุมแหลม ดังนั้นเราก็อ่านค่า ถ้าเป็นมุมแหลมอ่านค่าน้อย ถ้าเป็นมุมป้านอ่านค่าที่มาก ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เออ เพราะว่าที่นักเรียนผิดส่วนใหญ่ มันมีสองค่าไง นักเรียนก็จะไปอ่านค่า ค่าอีกค่าหนึ่ง ครูให้มามุมนี้ แล้วมี มีตอบหกสิบองศา มันเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่
เพราะมันเป็นมุมป้านใช่ไหมลูก เนาะ นะคะ นักเรียนต้องสังเกตก่อนว่ามันเป็นมุมป้าน แล้วถ้าเราอ่านเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมที่มันจะตอบหกสิบ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึง เมื่อกี้มีคน